มึงทะเลดอง 20 บาทโคตรถูก ของสดน้ำจิ้มโคตรแซ่บจนต้องกลับมากินอีกรอบเลยรีวิวดองให้ทะเลดอง
เลยอะ
20 บาทแบบไม่อวย ไปเจอมาอยู่ในตลาด
ไป
Black Market
ในแอป Delivery ก็มี
ราคาเริ่มต้นแค่ 20 นี่ก็เลยไปจัดเป็นแบบรวมมาคือมันน่ากินมากมีครบสารพัดทะเลดองแซลมอนคือเนื้อสดหวานเด้งมาก
มี อย่าง
น้ำดองจะกลางๆ แต่พอมากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วโอ้โหโคตรแซ่บจริงไม่อวยกุ้งดองก็อร่อยเหมือนกันเนื้อมันกรุบกรอบเด้งน้ำจิ้มซีฟู้ดสีแดงคือแซ่บมากนี่เขามีหมดนะแมงกะพรุนดองปูดองจะบอกว่าเนื้อปูหวานเด้งกรุบน้ำดองคือแทรกเข้าไปในเนื้อกำลังดีไม่เค็มเกินดองก็โอเคมีความกรึบๆหรือใครจะสั่งเป็นแบบเซต160
แซ่บ กุ้ง เนื้อ เด้ง นี่ และ หมึก
ก็ได้เครื่องเคียงให้
มี
3 อย่างฟรีฉันเลือกตามนี้จากข้าวไข่ดองไข่กุ้ง combo ความนี้ผ่านไข่ดองโปะด้วยไข่กุ้งแล้วก็ราดซีฟู้ดตามโอ้โหเป็นอะไรที่แสงออกปากมากจริงๆมันแซ่บเวอร์มากบอกแล้วว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดจริงๆว่ะโคตรอร่อยน้ำดองไม่เท่าไหร่แต่น้ำจิ้มเนี่ยโคตรทำถึงเลย
คอม อัน น้ำ ว้าว
อ่ะแล้วเขาก็มีกุ้งแช่น้ำปลา60 บาทนะให้เยอะและอร่อยจริงแมงกะพรุนหัวกระสุนก็มาตัวละ100 บาทถามว่าคุ้มไหมกูบอกเลยว่าคุ้มมากและอร่อยจริงไงไม่ได้อวยร้านนี้เอาไปเต็ม10แบบไม่หักเลยถ้าเจออีกจะกินซ้ำแน่นอนลองได้นะทะเลดอง20
ร้าน ไป
บาทตลาด
ใน
Black Market เลยจ้า